สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน กลับมาพบกับป้าม๊อกในช่องป้าม๊อก Channel เช่นเคยค่ะ วันนี้ป้าม๊อกก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาทำสูตรบำรุงถุงเงินถุงทองค่ะ นี่คือถุงเงินถุงทองของป้าม๊อกนะคะ ดูนะคะ ใบสมบูรณ์มากเลยค่ะ ถุงที่ปลายใบก็ใหญ่นะคะ ใบนี้นะคะ เป็นใบใหม่นะคะ เพิ่งออกมาได้ไม่กี่วันนี้นะคะ นี่ใบเก่าแล้วนะคะ อันนี้เป็นใบ แรกนะคะนี่ค่ะ ใบเขายังสดยังแข็งแรงอยู่นะคะ ใบใหญ่ใบอวบอยู่ค่ะ ลำต้นเขานะคะนี่ค่ะแข็งแรงมากเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะป้าม๊อกก็จะมาทำสูตรบำรุงนะคะ ทำให้เขานะคะลำต้นแข็งแรงนะคะ แตกรากแตกกอดีค่ะ แล้วก็ทำให้ใบใหญ่ใบสวยนะคะ นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นนี้กำลังแตกนะคะแตกออกมาแล้วค่ะ ใบยังเล็กอยู่ค่ะ ใบแรกๆเขาก็จะเริ่มเหลืองแล้วนะคะ ตามระยะเวลาของเขานะคะ นี่ค่ะ ก็เริ่มแตกกอออกมาแตกใบออกมานะคะ ใบแรกเขาก็จะเริ่มโรยไปค่ะ แต่ลำต้นเขายังแข็งแรงดีอยู่นะคะ ก้านเขาก็ยังแข็งแรงดีอยู่ค่ะนี่ค่ะ ป้าม๊อกก็จะปล่อยเขาไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ ค่ะ แตกพุ่มสวยนะคะ นี่ก็ ใบเขาก็จะเริ่มเป็นรอยไหม้นะคะ แต่เขาก็ยังแข็งแรงนะคะ สีเขายังสวยอยู่ค่ะ ก้านเขาก็แข็งแรงอยู่ค่ะ ต้นนี้ป้าม๊อกก็ปลูกได้ประมาณเกือบ2 เดือนนะคะ เราก็ยังมาทำสูตรบำรุงเขานะคะ เร่งการแตกรากแตกกอนะคะ ทำให้ใบสวยสีสวยนะคะ ส่วนตัวนี้ก็คือบอนสีนะคะ อีเหนาค่ะ ลำต้นเขานะคะ แข็งแรงมากเลยค่ะ พุ่มสวยใบใหญ่นะคะ ค่ะ สูตรที่ป้าม๊อกจะทำนะคะ ก็จะ ทำบำรุงได้ทั้ง ถุงเงินถุงทองนะคะ บอนสีนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ เสน่ห์จันทร์นะคะ ไม้มงคลนะคะ นี่ค่ะกำลังแตกนะคะ แตกพุ่มสวยเลยค่ะ อันนี้เสน่ห์จันทร์ขาวนะคะ แตกพุ่มสวยนะคะ ใบมันวาวเลยค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นเสน่ห์จันแดงค่ะ กำลังแทงหลอดออกมานะคะ แตกพุ่มสวยเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์และวิธีทำกันเลยนะคะ มาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีน้ำซาวข้าวนะคะ วันนี้ป้าม๊อกใช้น้ำซาวข้าวอยู่ที่5 ลิตรนะคะ ในน้ำซาวข้าวก็จะมีวิตามินนะคะ มีประโยชน์มากเลยนะคะสำหรับบอนสีหรือว่าไม้มงคลของเรานะคะ ช่วยบำรุงได้เป็นอย่างดีเลยค่ะทำให้ลำต้นแข็งแรงใบแข็งแรงนะคะ ต่อมาก็จะเป็นเครื่องดื่มชูกำลังค่ะ จะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ในเครื่องดื่มชูกำลังก็จะมีวิตามิน B รวมนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยบำรุงลำต้นนะคะบำรุงใบนะคะ พร้อมกับช่วยระเบิดรากนะคะทำให้รากแข็งแรงนะคะ รากเดินดีทำให้แตกหน่อแตกกอได้เร็วขึ้นนะคะ ต่อมาก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี้ก็จะช่วยบำรุงรากนะคะ เร่งการเจริญเติบโตนะคะ แตกรากแตกกอดินนะคะ ทำให้รากแข็งแรง แตกแขนงได้ง่าย แล้วก็บำรุงลำต้นได้อย่างดีเลยนะคะ พร้อมกับเร่งการแตกหน่อแตกกอนะคะ ทำให้ใบสวยงามค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ ไข่ไก่นะคะ วันนี้ป้าม๊อกก็จะใช้ไข่ไก่นะคะ ใช้ไข่ไก่1ฟองค่ะ ในไข่ไก่นี่ก็จะมีโปรตีนสูงนะคะ มีแคลเซียมนะคะ เร่งการเจริญเติบโตนะคะ ทำให้ใบสวยใบมันวาวนะคะ พร้อมกับเร่งการแตก กอแตกหน่อได้ดีค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ป้าม๊อกก็จะตอกไข่นะคะ ใส่ไปในแก้วนะคะ เปลือกไข่แล้วก็เก็บไว้ทำปุ๋ยด้วยนะคะ ทำปุ๋ยได้อย่างดีเลยละค่ะ จากนั้นนะคะป้าม๊อกก็จะใช้เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ1ฝาค่ะ ใส่ไปในไข่เลยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วป้าม๊อกก็จะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ 2ช้อนโต๊ะค่ะ 2ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ตีส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ ได้แล้วค่ะ ค่ะเพื่อนๆพอเราได้ไข่แล้วนะคะ ไข่ที่ผสมกับเครื่องดื่มชูกำลังแล้วก็ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วนะคะป้าม๊อกก็จะเอามาลดราดนะคะ ที่โคนต้นนะคะ ป้าม๊อกก็จะลดราดลงไปนะคะ 1ช้อนนะคะ ราดไปเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะป้าม๊อกก็จะใช้ น้ำซาวข้าวนะคะ รดตามลงไปค่ะ น้ำซาวข้าวนะคะลดลงไปเลยค่ะ ค่ะก็มาอีกต้นหนึ่งนะคะ ทำเหมือนกันเลยค่ะ ลดลาดไปที่บริเวณโคนต้นนะคะ น้ำซาวข้าวนะคะลดไปเลยค่ะ บอนสีนะคะอีเหนาค่ะลดลงไปเลยค่ะ ตามด้วยน้ำซาวข้าวค่ะ เสน่ห์จันขาวลดไปเลย ค่ะก็เรียบร้อยแล้วนะคะ สูตรสำหรับ บำรุงนะคะ บอนสีไม้มงคลถุงเงินถุงทองนะคะ ทำให้แตกหน่อแตกกอดีนะคะพร้อมกับลำต้นแข็งแรงนะคะ เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะคลิปนี้ทำง่ายนะคะ แล้วก็เห็นผล 100% เลยค่ะ ค่ะคลิปนี้ป้าม๊อกก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าม๊อกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ